สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่ธุดงค์นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ธุดงค์มาฟังนำกันเนาะค่ะว่างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ธุดงค์จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ครับปู
ค่ะ การนมัสการเจ้าค่ะ
เออเออ
ไก่มือเข้ามาแล้วครับผมก็เลย เข้ามาหาปูอีกรอบ <laughs> ไม่ให้ปูย้ำให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมท่านผู้ชม
มันมันตัวเก่านะคือ
ตัวเก้านี่บ่ปู
เออ
คือดังคักแท้
ฮะ
อืม
มันดังขนาดมันเก่าหาง
เก้าหายบ่ปูเอาท่านผู้ชมนี่ครับ
แต่ว่ามันดังเนาะ
นี่ปูให้มานะครับ
อืม เก้าหากระดังเลยค่ะปู่
เก้าหากระดังปู
อืม
อืม
สิจะสิไปตัวใดเว้ย
<laughs> ฟันดีบ่ปูฟันดีบ่
ฝันอยู่นะจะเป็นฝันยังไงแล้ว ฝันโอ้ยสุดแนวมันเราจะไป
ฟันไปสู้แนว
แต่ว่าจะรับมันฝันแล้วเนาะ สามเที่ยววันฝันมาเดี๋ยวว่าจะความเขาเที่ยวไป
<laughs> เอาบ่ได้จุดธูปบ่ปู
บ่
อืม
เพราะว่าจุดดับมันสี่มันหลายเต๋อเผยแล้วเดี๋ยวว่าแต่ว่าถ้าจะถือก็ว่านำแต่ส้มตัวเก่านะ
อืม
ส้มตัวเก่าถูกนะเพราะว่ามันจะมีแต่มันจะมีแค่อ่าหก
ครับ
หกแปดศูนย์
ครับ
สี่สองศูนย์หรือสองศูนย์เพิ่นได้ออก
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันสิเบิ่นอีก
อืม
ก็มัน
มันหลายตัวโพดปูเลยบ่บ่อยากจุดให้เนาะปู
อืมเพราะว่ามันถ้าจุดมันอาจจะเป็นงวดถัดไปจังซี้แล้วจะออกรอยหลังจังซี้นะ
อ๋อ ครับปู
มันออกอยู่แล้วมันสิเป็นงวดถัดไปจังซี้นะจักสิงวดใดจังซี้นะ
อืม ครับปูเลยบ่จุดท่านผู้ชมเอาตัวเก่านี่มันบ่แขนแขนนี่แหละมันบ่ปู
ครับผม แค่นี้ล่ะ
อ่ามีเพิ่มตัวไหนก็บอกเพิ่มเพิ่มตัวไหนนี่ท่านผู้ชมปูให้ต่องวด
สี่สองศูนย์
เอาคือจะมีสี่สองศูนย์อีกปู
ว่าเลขธูปบอกสู่ฟังซื่อๆอ่ามันบอกว่าที่จุดธูปได้ว่าเลขธูปว่า
เลขทูปงวดเก่า อืม ครับอืม
ครับไอ้นี่แหละสี่สองศูนย์ว่าท่านได้ออกครับไอ้
ครับ
หกหกไอ้ศูนย์แปดกับเจ็ดเจ็ดนี่แหละสามตัวนี่แหละ
ครับผม อืมเพิ่มลงไปบ่คือจะหลายแต่ปูหรือจังไดบ่เพิ่มปูเบาของเก่าซื้อ
บ่บ่เพิ่มละ บ่ บ่ให้ฟังซื่อๆ
อ่าเลขทูบงวดที่แล้วหกศูนย์แปดกับสี่สองศูนย์
อืม
อืมแต่ว่าอันนี้ที่ปูให้ต้องงวด
อืมเจ็ด
ถ้าเก้าเจ็ดบ่ได้ให้ซื้อตัวใดล่ะปู
เจ็ดบ่ได้ก็ซื้อเจ็ดเจ็ดเนาะ
อืมกับเก้าหยังที่ปูบอกผมเมื่อกี้เนี่ย
เก้าห้า
เก้าห้า <laughs> ปูว่าเก้าห้าแล้วท่านผู้ชมอืมเก้าห้าอีกตัวบ่ปู
บ่ต้องเขียนลงก็ได้ดอกหวา
เขียนบ่ปู
เขียนได้ดอก
เอา
แต่มันหลายโพดทำไมก็ได้
เอานะครับปูว่า
เขียนลงรถค่ะ
เก้าห้าปูว่าเก้าห้า
อืม เพราะเขารู้จักไปแล้วเก้าห้า
อ่าแต่ว่าปูก็เน้นเก้าเจ็ดที่เก้านะปูเนาะ
เออ
เบิ้ลนี่คือเก้าเก้า
เก่าๆนะ
ครับอืม แต่ว่าผู้ใดมาอีกตัวหนึ่งคือเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เขียนว่าเจ็ดเจ็ดหรือบ่เขียนปู
อืม เขียนให้เพิ่นก็ได้เขียนเลย
อ่ะเขียนให้เขียนเป็นตัวกันให้เด้อท่านผู้ชมปูว่า อ่าเอา
ค่ามันมา
อ่าหามา หามาเบิ้ลปูว่า นะครับอืม
สิเบิ่นอยู่ดอกผมส่งว่ามันออกวันวันพุธ
วันพุธ ครับ ทะเบียนรถแห่พระคือหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืมหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นนะ
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่าบ่าวเทา อ่าท่านผู้ชมนี่ทะเบียนรถแห่พระมือวังอ่า
วันนี้
วันปีใหม่นะพี่น้องเนาะ
มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะ
ครับอืม
มื้อวันที่สองแม่นบ่ค่ะปู่
อืม วันที่สองมกราที่ผ่านมาท่านผู้ชม
หนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดอยู่ใกล้กันว่าเป็นเก้าก็เป็นหนึ่งก็ยังวนอยู่
แห่พระ ว่าบ่เป็นเก้า
ค่ะ
นี่คือเจ็ด
<laughs> บ่เป็นเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดแต่ว่าเน้นคือเน้นคู่เดียว
ผู้เดียวนะ
พ่อยังก็เพิ่นมาเมื่อกี้นี่พ่อปู
พอนาลำ
พ่อยังก็ครับ
พอนาลำ
พ่อนารัม
พ่อนาลำ
<laughs> เพิ่นว่าเก้าบ่มีที่ปู
อืม
<laughs> อ๋อเพิ่นไปแต่กับครูบาอาจารย์นี่บ่ปู
อืม เพิ่นเงิน
อืม
มีเก่า
อยู่วัดเพิ่นอยู่วัดใดปูชุมพลนี่บ่ครับผม
คุณเจ้าชุมพลเฮานี่ล่ะ
วัดป่าชุมพลบ่ครับอืม
จังจะสิมาล้างมาบนหั่นล่ะเก่า
ค่ะ ปู่ว่ามี
อืม
ปู่ว่าเก้า
ของปูว่ามีเก้าอืมแต่ว่าของพ่อเมื่อกี้นี่พ่อปริศนานี่เพิ่นพาครูบาอาจารย์มาหาปูท่านผู้ชมนะครับพ่อเพิ่นไม่เห็นเพิ่นเห็นเลขปูนี่ล่ะเพิ่นเลยว่า
<laughs>
โอ้ยเก้าบ่มีเพิ่นว่าเก้ามันจะถอยมาแต้มหนึงเป็นแปดเพิ่นว่า เออเป็นแปด อันนี้เพิ่นว่าถอยลงมาสองแต้มเด้อหกเนี่ยให้เป็นสี่ เอาหนึ่งมาใส่เพิ่นว่าเอาหนึ่งมาใส่เป็น
อืม ก็ว่า
หนึ่งสี่อ่า
ก็ว่าแน่
เออบ่แน่นะปู
เฮาก็ความฝันของเพิ่นก็เป็นเลขสูตรของเพิ่นเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นอยู่นั่นล่ะสูตรของเพิ่นมันอาจจะว่าไม่
อ่า อ่า นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เอา แล้วแต่นะความมักไผมักมันมักว่าคือกันจะไปสูตร
สุด สุดไผสุดมันปูว่ามักไผมักมันอืม
แต่ว่าปู่ว่ามี เก้ามีแน่นอนปู่ว่า
ปูว่าเก้ามาแน่นอน
ค่ะ แต่จะเป็นบนเป็นล่างปู่ว่า
นะครับผม อืม
<laughs>
บ่เปลี่ยนแปลงตัว
เก่า ห่างอ่ะ
ตัวเก่าตัว
ตัวเก่าปูว่าครับผมปูว่าตัวเก่านี่ละ
คิดว่า
บ่ บ่ต้องเอาไปหลายตัวแต่ว่าปูกับกันมาให้เนี่ย
แม่ก็คิดว่า
อืม
ฝันว่าเพิ่นซื้อโทรทัศน์ซื้อหยังมาให้นะ
อืม ครับ
สงสัยสิเลข
โอ้ยเลขแม่เขาดิของแม่เก้าห้าศูนย์มาแม่เขียนให้ผม
เข้าเข้า เออ
เป็นบ่แม่
แม่น
อืมนี่ปูเพิ่นเลยว่าเก้าเจ็ดเก้าห้าเด้อท่านผู้ชมเด้ออืม อืม
เพราะว่าฝันว่าเพิ่นซื้ออิหยังมาให้โทรทัศน์อิหยังมาให้ว่าซั่น
อ่า ครับ
อืม
ก็สิว่ามันเข้าแต่ยายจักก็ฝันเกี่ยวเพิ่น
อืม อืม
ก็แสดงว่า มันอาจจะเข้านะ
อืมเก่านะ
<chuckles> ปู่มั่นใจมีว่าซั้น
อ่าจังไหนจังไหนก็มีเก้าปูว่าอืม เก้ามาแท้ๆบ่ปู อืม
ซื้อตัวเดียวก็ถือได้เก่า
ค่ะ
<laughs>
ถ้าแม่นวิ่งก็วิ่งเก้าแม่นบ่ค่ะปู่
อืม
เออ
อืม
อืม
เด่นรักเก่า
ครับ ว่าถ้าเก้ากับของแม่กันที่แม่เขียนให้ผมมันนั่นตัวใดก่อนที่ว่าฝันในแล้วก็แม่
ฝันว่าผู้เฒ่าตีหลาน
ตีเอ่อตีล้านนะ
เอาขวดตีหัวหัวแตก
อ่า เก้าหาศูนย์มันบ่แม่
เก้าหาชูเพิ่นก็ได้เก้าสิบสิบกว่าละเก้าสิบเจ็ดเก้าสองนี่ล่ะพร้อมกันกับแม่พระราชินีผู้เก่าหั่นแหม
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นอายุ อืมครับผม
เพิ่นเกิดพร้อมกัน
อืม อืม
นั่นแหละ
ไม่ใช่ครับ
จังไดปู
ฮะ
ย้ำตัวใดปู
เออนำมันจะเก่านั่นล่ะ
นี่ปู
ฮะ
เน้นคักๆขึ้นเห็นบ่
เออนำมันเก้าเจ็ดนั่นล่ะ
เก้าเจ็ดกับเก้าเก้าอืม
เก้าศูนย์
แต่ว่าผู้ใดมักเบิ่นคือเจ็ดเจ็ด
เก้าศูนย์เพิ่นบ่มี
อื มกันเก้าศูนย์มากกับเขาของแม่แล้วเก้าศูนย์เนาะแม่เก้าศูนย์
แม่นอยู่แม่ก็ว่าสิมันเข้าอยู่ดอก
อ่าปูได้ว่าเก้าหาอีกตัวนึงนี่แม่
และส่วนหลายมันสิเป็นเลขหาบซะมากกว่า
เป็นเลขหาปะปู
มันหาบเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลขึ้นจังสี่
อืม
หกเก้าเก้าสิบปูหรือเจ็ดเจ็ดเก้าสิบปู
เก้าห้าห้าไว้จั่งซั้น
ฮ่าฮ่าแต่ผมมักผิดแล้วท่านผู้ชมทะเบียนรถแห่พระนี่ครับนี่นะครับพี่น้อง
อืม
ไล่ไปไล่ตัวไล่มันสิไล่ตัว
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดปูบ่ให้หลายตัวพี่น้องเพราะว่านี่แต่นี่ที่จริงปูกับไปเขียนลงเนี่ยเก้าหากับเจ็ดเจ็ดนี่ปูว่า <coughs> ให้เอาตัวเก้า
มีวาสนาเนาะเราสิถูกให้ซื้อจั่งใดมันก็ถูกนะ
ครับ ครับปู
ตั้งแต่ที่ใดเราไม่สิถูกบ่มีวาสนาเพิ่นเขียนให้ถือถือ
อืม อ่า
ให้ฮอดเงินไปซื้อยังบ่ถูกอยู่จังนี้
ย้ำนะปูตัวไหนเอาคักๆนี่
นั่นล่ะ
ตัวไหนปู
เก้าหั่นล่ะเก้าเก้าหั่นล่ะเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าเจ็ดหั่นล่ะ
เก้าเก้ากับเก้าเจ็ดด้วยพี่น้องเด้อปูย้ำให้แล้วเอาแคปหน้าจอพี่น้อง
ถือก็ถือหั่นล่ะ
อ่าสามตัวหกเก้าเก้านะครับเก้าห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ตัวกันตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อปูเน้นคือเก้าเก้ากับเก้าเจ็ด
หนึ่ง
ผู้ใดมักทะเบียนรถแห่พระนะครับพระประธานนะครับผมศาลายังท่านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งศูนย์หนึ่งใจเครื่องฮะ
เดี๋ยวเบาเท่า ทายให้เบิ่งนะครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งใจเครื่อง
เห็นบ่พี่น้อง
<laughs> ค่ะปู
ศาลาปูอยู่พุ่นนะครับผมนะครับเห็นใต้
ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะ
พระประธาน ยังหอไว้อยู่
ของปู่ธุดงค์กลางป่านะคะ
นะครับผมนะครับอ๋อ
งวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคม
นะครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะปู่ให้มานะคะ
พระที่เป็นแห่มาไว้ในศาลา
หก ห้าเก้า เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าเก้า เจ็ดเจ็ดนะคะคุณผู้ชม
พระประธาน
ปู่ให้มาตังงวดคือเก้าเจ็ดกับเก้าเก้านะคะคุณผู้ชม ปู่ว่าถ้าหาไม่ได้นะคะค่ะก็ให้ซื้อเก้าหาไว้นะคะ แต่ว่าเก้าหากระดังคือกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เลขทะเบียนรถแห่พระเนาะค่ะ หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ